ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว เพจปลอมลวงทำใบขับขี่ กรมการขนส่งทางบก รับทำใบขับขี่ทางออนไลน์ ผ่านเพจ Facebook ช้าก่อนอย่าด่วนเชื่อ มิจฉาชีพได้แอบอ้างใช้ชื่อและโลโก้ของทางกรมการขนส่งทางบก ไปใช้โฆษณารับทำใบขับขี่ออนไลน์ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย อย่างเช่นเพจคารินทิพย์ เพจวิไลรัตน์ เพจธารารัตน์ และเพจกันวรา ที่ได้ทำการหลอกลวงการทำใบขับขี่ออนไลน์ โดยหลอกขอข้อมูลส่วนตัวและให้โอนเงินไป ดังนั้นจึงขอแจ้งเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอให้ตระหนักไว้ว่า การขอรับใบอนุญาตขับรถทุกชนิด ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถ ต้องดำเนินการด้วยตนเองทุกขั้นตอนที่สำนักงานขนส่ง ไม่มีบริการรับทำผ่านออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น เช็คแล้วหรือยังก่อนจะเสียเงินฟรี ตรวจสอบข้อมูลโดยกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม